สวัสดีค่ะชาวปีกุนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีแรกนะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่ เดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2566 นะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะและก็อาจารย์ต้องขอชี้แจงนิดนึง คลิปวิดีโอหลังๆนี้อาจารย์อาจจะมีน้ำเสียงที่ค่อนข้างไม่ปกติ <laughs> คือภาวะเสียงมันจะสั่นๆซึ่งอาจารย์คุมเสียงไม่ได้ในบางช่วงเลย ปัญหาจริงๆคือปัญหาสุขภาพนะคะอาจารย์ต้องขอประทานโทษด้วยอาจารย์มี ภาวะน้ำตาลคือโรคเบาหวานที่ อาจารย์ไม่สามารถกิน ยาเบาหวานได้ต่อเนื่องเพราะอาจารย์แพ้ยาเบาหวานแทบจะทุกตัว <laughs> กำลังพยายามที่จะมาเยียวยาตัวเองในด้านแบบ ธรรมชาติ แต่ก็ไม่รู้จะ เป็นไปได้แค่ไหนนะคะก็ หวังว่า ท่านผู้ชมจะยังให้กำลังใจและติดตามช่องอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พลังงานไพ่นะคะขึ้นไพ่10ไม้เท้า2ไม้เท้า9ดาบ The Hangman The Empress Justice 4เหรียญ The Lover 3ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Star พลังงานก็ ค่อนข้างบอกว่า ดีนะคะ คือดีแหละค่ะต้องบอกว่าดีแต่มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่มันสามารถก้าวข้ามได้นั่นเองนะ โดยเฉพาะที่บอกว่าดีก็คือไพ่พื้นฐานท่านได้ไพ่ Major The Empress เป็นไพ่แห่งความสุข นะคะเป็นไพ่จักรพรรดินีโดยเฉพาะถ้าเป็นดวงหญิงนะปีจอนี้ล่ำซำนะคะเพราะขยายด้วยไพ่ กอดเงินนะคะกอดเงินไว้แบบ เหยียบไว้อีกต่างหาก <laughs> นะคะถือว่าโอเคมากนะคะเพราะนั้นเอาประเด็นแรกค่ะในเรื่องของงานนะคะไพ่ สี่ไม้เท้าแน่นอนงานเยอะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ แบกรับความรับผิดชอบนะแฮงแมนอาจจะแปลว่าไม่ถึงขั้นเสียไพ่อย่างเงี้ยมันขยายด้วยเลเวอร์มันอาจจะมองในแง่ของความรู้ความสามารถที่เป็นเชิงแบบ ไพ่ The Hangman นี่รู้ลึกรู้จริงนะคะเพราะตามตำนานคือเทพโอดินเนาะ เพราะฉะนั้นชาวปีกุนจะมีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ขุดเอาความรู้ที่อยู่ลึกๆของท่านออกมาใช้เป็นประโยชน์เปิดทางกับชีวิตได้ นะ The Lover ความสำเร็จค่ะ สายรุ้งที่พาดผ่านขอบฟ้านะคะไม่ว่าท่านจะ ติดปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะไพ่2ไม้ก็แปลว่าติด10ไม้ก็แปลว่าติดก็คืองานมันเยอะนั่นแหละแต่ท่านเคลียร์ได้เห็นไหมคะไพ่ Star การเติมเต็มความสุข Justice คือการประกาศสักดาความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ประเด็นปัญหาที่กังวลใจมันถูกคลี่คลายหมดเลยถูกเปิดออกที่ไพ่3ไม้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานให้สู้นะคะแม้ว่าท่านจะมีความรู้สึกบางครั้ง เฮ้ยเราทำไมต้องแบกรับอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยงานไม่อะไรงานมันสุมอยู่ตรงหน้าเราคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เขาเห็นว่าท่านทำได้ท่าน มีความสามารถเขาก็เลยอาจจะมอบหมายงานที่ค่อนข้างหนักให้กับท่าน อาจารย์ว่ามันเป็นการพิสูจน์ฝีมือของท่านต่างหากล่ะ ท่านจงมุ่งมั่นต่อไป ความสำเร็จอยู่ในมืออย่างแน่นอนค่ะ ท่านมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะ จากการพิสูจน์ผลงานนี้หรือถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ งานท่านก็อาจจะแปลว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความสามารถ ท่านสามารถที่จะ เปิดตัวสินค้าของท่าน ผลงานของบริษัทท่านจนเอาชนะคู่แข่งได้อย่างแน่นอน ไพ่ข้างบนโดดเด่นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าการเงินล่ำซำค่ะ แม้จะมีภาวะใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจ่ายจากการลงทุนหรือจ่ายกับ ความรับผิดชอบภาวะหนี้สินเก่าๆอะไรก็มี แต่เชื่อไหมในสิ้นปีไม่ใช่สิครึ่งปีแรกเนี่ยในเดือนมิถุนายนภาวะหนี้สินหรือความรับผิดชอบอะไรที่มันอยู่ใน ความ รับผิดชอบของท่านมันจะถูกแก้ไขหมดเลยนี่ก็ไม่มีแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนความรักนะคะอะไรก็ตามที่ผูกพันกัน อาจจะมี เขาเรียกว่า ความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่คิดจะทิ้งกันไปไหนนะ10ไม้ก็ยังหอบไว้อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง2ไม้เห็นไหม เชือกผูกขาผูกแขนไว้กับไม้ทั้งสองข้างเลยเนี่ยไปไหนได้อะ มันก็คือความผูกพันความรักที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีความทุกข์มีปัญหาฉันก็อยู่เคียงข้างผมก็อยู่เคียงข้างคุณเสมอ นั่นคือไพ่บอกนั้นนะคะและโดยเฉพาะมี Lover นะคะผ่านอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันมอบหัวใจให้กัน ความรักที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในใจท่านทั้งสอง เพราะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันนั่นเองนะคะจากไพ่3ใบนี้นะความรักนะคะถือว่าจะดีขึ้น ในที่สุดก็ ครอบครองหัวใจ ของกันและกันนะคะ คือภาพรวมถือว่าดีมากเดือนที่ผ่านมา Justice น่าจะเป็นการประกาศ ข่าวดีอะไรบางอย่าง ผลงานความสามารถก็ได้แต่เดือนนี้สู้อีกแล้วมีงานหนักเข้ามาอีกแล้วก้าวดาบ งานเพิ่งจบ แล้วก็ได้ชัยชนะแต่เดือนนี้ก็เป็นงานที่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะคะเป็นงานที่ เหมือนท่านเองก็เครียดภาวะที่มันกดดันพอสมควรนะคะ แต่อาจารย์มองว่า ท่านยังมีผู้ใหญ่ ที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุน นะคะ อาจารย์เห็นพญา เขาเรียกว่าเหมือน มันเป็นสุนัขที่เป็นพันธุ์พิเศษอะตัวใหญ่ๆอะนะคะถ้ามองคือหนึ่งอาจจะแปลว่ามีเพื่อนมีคนคอยสนับสนุนหรือแม้กระทั่งลักษณะของสุนัขมันคือ มีพลังงานบางอย่างช่วยเหลือท่านหรือแม้กระทั่งแปลว่าผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ รับรองท่านไม่โดดเดี่ยวหรอก ปัญหาที่อยู่ข้างหน้ามันต้องมีทางออกดิไพ่ Justice กับไพ่ Star สามไม้ท่านต้องประกาศความยิ่งใหญ่ได้สู้ๆนะคะเดือนนี้ถึงแม้จะมีงานหนักเข้ามา ความรักถ้ามีอะไรไม่ลงรอยกัน เปิดตาเปิดใจอย่าปิดตาตัวเองไว้แบบนั้นนะ มองซะ ว่าที่ มีปัญหากันเกิดจากอะไรแล้วท่านจะรู้ความจริงแล้วจะเข้าใจกันค่ะ ในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นในเดือนนี้ ความรักได้ครอบครองได้ใจ ได้มีโอกาสใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นไปท่องเที่ยวด้วยกันไปบ้านของอีกฝ่ายได้ แต่ถ้าเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าพร้อมมีลูกก็ได้ข่าวดีเลยในเดือนมีนาคมเดือนเมษายน ถ้าความรักอยู่ไกลกันจะได้มาเจอกันนะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้กันอยู่แล้วแปลเกณฑ์ ไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้ค่ะมีความสุข งานแปลว่าการเซ็นสัญญางานใหม่ๆมีลูกค้าเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดีมากๆหรือจะมีเกณฑ์ขยับขยายการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในเดือนพฤษภาคมก็มีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรก็ว่าไป มีเกณฑ์พิสูจน์ผลงานตัวเองได้รับการยอมรับจากผู้คน สถานะทางสังคมโดดเด่น ความรักได้รับการยอมรับ คนรักเห็นในเขาเรียกว่าชื่นชมในความสามารถของท่านอย่างมากๆในเดือนพฤษภาคมไม่ว่าท่านจะไปแข่งขันอะไร ท่านติด1 ใน 3อยู่แล้ว ส่วนเดือนมิถุนายนเป็นไพ่แห่งการเติมเต็ม จากพลังงานดวงดาวพลังงานจักรวาลเทพี อิสตา นะคะหรือท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะอาจจะเป็นพระแม่ธรณีเจ้าแม่นางกวักอะไรก็ว่าไปท่านจะได้ รับความสำเร็จหรือเป็นเทพี เขาเรียกว่า นักรบก็ได้ด้วยนะจะไม่ได้แปลถึงขั้นแบบในแนวซอฟต์ๆนะอาจารย์ดูเครื่องทรงของท่านแล้ว ออกในแนวพระศรีสุริโยไทยด้วยซ้ำนะ ได้เลยค่ะ อาจารย์แปลจากที่ อาจารย์มองเห็นนะ เซนส์ที่สัมผัสได้ ท่านจะได้โชคลาภจากพลังงานแบบนี้ได้นะ เห็นไหมคะเงินก้อนใหญ่ๆนี่คือความสุขที่ ชาวปีจอจะได้รับ ขอให้สุขสมหวังได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ